ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึก ยี่สิบ นะคะ หรือว่าที่เด็กมหาลัยแห่งนี้เขาเรียกว่าตึกชมพูค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามเขาว่าตึกแห่งนี้มีเรื่องเล่ายังไงบ้าง ไปเลยค่ะ
Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like.
ขอโทษนะคะ อยากถามว่า รู้เรื่องเล่าผีแถวที่มหาลัยแห่งนี้มั้งปะ ไม่รู้จริงเหรอ ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
แต่เอาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ เขาบอกว่าที่เนี่ยเขาห้ามลบลบหลู่ครูบาอาจารย์ครับ เพราะว่ายังไงอ่ะ คือว่าเขาเล่ากันต่อมานะว่าเนี่ยถ้าเกิดแบบใครแบบว่าลบหลู่ครูบาอาจารย์แบบว่าเวลามีการบ้านอะไรเงี้ยชีวิตมันจะหายครับ จริงๆครับ
ว่าไม่น่าเกี่ยว ว่าไม่น่าเกี่ยว
ที่ผมเข้ากรุงเทพมาใหม่ๆผมมาเช่าหอเวลา
ค่ะ
คืนสองคืนสามโดนผีอำ
ก็มีอำอำยังไงคะ
แบบ กดไม่ให้เราลุกไปไหนเลย
ใช่เหรอที่หอเหรอคะ
ที่หอที่ห้อง
He's gonna change history. You think you know him so well, yeah, you think he's so swell, but he's just
เคยรู้อยู่แต่ตึกศิลปกรรม
ตึกตึกอะไรคะ
ศิลปกรรม
ศิลปกรรม
ก็แต่ก่อนนั้นมันเป็นโรงพยาบาลเก่าอะเป็นโรงพยาบาลเก่า เรื่องของทหารแล้วตอนแรกเรียนเป็นตึกเรียนร่วมกับนาฏศิลป์ดนตรีไทยอะไรพวกนี้
อันนี้ได้ยินมาหรือว่าเจอเองคะ
ได้ยินมา
แล้วเคยเจอเองปะ ไม่เคย
ไม่รู้ว่าผมไม่เชื่อเรื่องผีเลยครับ
ทำไมถึงไม่เชื่อ
เอ่อ
ไม่มีเหรอ
ผีผมว่าไม่มีคิดไปเองมากกว่าครับผม
แล้วเคยได้ยินเขาเล่าบ้างปะ
ไม่เคยนะไม่เคยเนี่ยผมเรียนตึกเอกดนตรีเนี่ยก็ ไม่เคยเห็นมีแต่ก็มีพ่อกงพ่อแก่อะไรเนี่ยที่ตึกนะพี่แต่ว่า
บางคนเขาเจอกันแต่เราไม่เคยเจอ
ผม เออแต่ผมไม่เคยเจอครับ
ไม่ผมไม่เคยเจอครับแต่ว่ารุ่นพี่เขาเคยเจอแบบว่านั่งซ้อมกีตาร์อยู่แล้วแบบคนเดียวดึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีพ่อแก่อะไรอย่างเงี้ย เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
ผมเคยเจอตอนนั้นที่ในหอประชุมไอ้เนี่ยตอนนั้นผมเอาเครื่องดนตรีไปลงตอนประมาณตอนปีสอง แล้วแบบว่าผมก็แบบผมก็ต้องเฝ้าเครื่องดนตรีกันแล้วทีนี้ ก็นอนนอนกันอยู่นอนอยู่บนเวทีอ่ะมันจะมีเวทียาวๆใช่ไหมผมก็นอนอยู่สักพักพอผมก็ทีนี้พวกผมก็เลิกเล่นกันหมดแล้วก็ปิดตู้แอมปิดทุกอย่างปิดหมดเลยทีนี้พวกผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์หันหลังไปดูหันหลังแบบหันหลังให้กับตู้ทุกอย่างหันหลังให้ทีนี้อยู่ดีเสียงกีตาร์มันก็ดังขึ้นมาเองอ่ะเสียงแบบเสียงมันแบบมันดังขึ้นมา
อันนี้เจอเองใช่ไหม
อันนั้นเจอกันเองครับเจอกันเองเลย
ตึกอะไรนะศิลปกรรมที่เหมือนมีคนผูกคอตายก็แค่นั้นแหละผมเคยได้ยินมาเฉยๆใช่
ได้ยินแค่นี้ผูกคอตายใครผูกคะ
ไม่รู้
นักศึกษาหรือใคร
ใช่คงนักศึกษาแบบว่าเหมือนผิดหวังในความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ จบละมีเท่านี้แหละครับ
จบแล้ว
ไร้สาระครับ
<laughs> อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ส่วนลานรัชกาลที่ห้า เป็นนี้เป็นเป็น เล่าต่อกันมาเลยนะเป็นตำเหมือนตำนานของลานรัชกาลที่ห้าก็คือทุกวันที่ยี่สิบสามตุลาวันปิยะปกติจะยามอ่ะจะปั่นจักรยานมาทุกวันอยู่แล้วมาตรวจตึกตรวจตาตึกอะไรเงี้ยทุกวัน แต่ วันนั้นอ่ะจะพิเศษอย่างหนึ่ง คือยามทุกคนที่ผ่านมาทางเนี้ยจะเห็นเป็นทาสมานั่งล้อมอยู่ ตรงรัชกาลที่ห้าล้อมท่านเหมือนมากราบขอบคุณท่านที่ท่านช่วยปลดจากการเป็นทาสให้อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น แล้วก็ ตึกพี่ก็จะมีเสียงดนตรีไทยในวันนั้นเหมือนกันเป็นเพลงเขมรไทรโยค ในวันที่ยี่สิบสามเล่นเหมือนกันก็ไม่มีคนเล่นเหมือนกันก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน ประมาณนั้น
ค่ะก็ตอนนี้เรามาอยู่หน้าเอ่อลานพระรูปรห้าแล้วนะคะแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเรื่องเล่าตรงนี้ก็คือว่าเหมือนแบบ ทุกวันปิยะมาเออทุก
วันปิยะวันที่ยี่สิบสามตุลา
อ่าก็คือจะมีแบบยามอะค่ะเขาจะมาตรวจขี่จักรยานตรวจรอบๆอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเขาจะแบบ
ใช่
เห็นทาสอะค่ะ
ทาสมานั่งล้อมท่าน
เออใช่
ใช่
มันมานะ
แบบเหมือนแบบมาขอบคุณมาเคารพท่านอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่แล้วทุกวันปิยะเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่ามีอยู่หรือเปล่า
ยังมีอยู่ไหม
อืมแล้วก็
เพราะว่าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเขาปรับปรุงไอ้นี่แล้วพื้นแล้ว
ใช่ คือพื้นปกติตอนแรกคือจะเป็นพื้นปูนปกติเลยแต่ตอนนี้เขาเหมือนแบบมีหญ้ามีอะไรคือบูรณะแล้วอะค่ะ
ใช่
อืมแล้วก็วันนี้เราไม่ได้กะจะมาลบหลู่หรืออะไรเนาะก็คือ
ใช่มาเล่าให้ฟังเฉย
ใช่ แค่เล่าเนี่ยหืมฟ้าครึมครำค่ะก็คือฝนตกแล้วก็แบบฟ้าร้องแบบบรรยากาศก็คือแบบ
ๆอืมน่ากลัว
อืมใช่อืมอีกแล้วจ้าเออ
ฟ้าแลบ
แล้วเราก็จะไหว้ท่านแล้วก็กลับนะจ๊ะ
บรรยายความตาม ไทย เสด็จ ญาติ ยังใส
ค่ะก็จบลงแล้วกับรายการนะคะแล้วก็เอ่อมีเรื่องจะฝากเอาไว้ก็คือว่าเอ่อเรื่องของอ่ะ
เรื่องที่เราเอามาเล่า
ใช่เรื่องที่เราเอามาเล่าหรือว่าเราไปถ่ายที่มหาลัยไหนก็ตามเนี่ยคือ มันมาจากมะนักศึกษาจากมหาลัยนั้นๆอืม
นักศึกษาที่มหาลัยนั้นนะเป็นคนเล่า
อ่าทีนี้เนี่ย
ค่ะ เราไม่ได้แต่งขึ้นมาเองนะ
ใช่แล้วเป็นมหาลัยไหนมหาลัยคุณหรือเปล่าก็ติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีอะไรจะมาฝาก
สุดท้าย ในค่ำคืนที่ฝนตก
เออเราจะมาคืออย่างนี้เพลงอะไรนะกิ่งก้านใบ นี่ของมินเป็นของมกรุงเทพก็คือมันไม่เหมือนกัน
ไหนเต้นยังไงท่าไหนโชว์
ร้องนะร้องนะร้องเหมือนกันปะวะร้องเองก็ได้
ร้องเหมือนกัน
อ่านะหนึ่งสองสามกิ่งก้านใบชะชะใบกัน
การไป
กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งมันตกลงมาจริงๆ
ฝนตกลงมาลินลินฝนตกลงมาลินลินชะชะกิ่งกัน
มันตกลงมาลิงชะชะกิ่งก้านใบ
เรามาดูเด็กมหกกันบ้างฮะ
อ่ามาดูมอยก
อ่า
สามสี่สามสี่เก่ง
ต้องต้องต้องสวัสดีเหรอ
ฮะ
ต้องต้องจับมือก่อนเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขามีท่าเต้น อ๋อ
กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งฝนตกลงมาลินลินฝนตกลงมาลินลินชะชะกิ่งก้านใบ
ของหยกนี่ออกสายรถบัม ออกสายรถบัมเนี่ย
เออ
แล้วสุดท้ายวันนี้เราก็
ค่ะก็วันนี้เราก็
ให้พี่ปอมาฝากผลงานเพลงกันหน่อย
เออวันนี้เราก็จะมาให้พี่ปอมาฝากผลงานเพลงกันหน่อยมามา
เป็นซิงเกิลตอนนี้เป็นซิงเกิลที่สามนะครับเพลง Shake It ของไทยเดินเล่นนะครับ ก็ติดตามมาด้วยฝากผลงานด้วยแล้วกันครับตอนนี้มีออกสามซิงเกิลแล้ว
ค่ะ
ช่วยฝากติดตาม search ดูได้ใน YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์ไทยเดินเล่น แล้วก็ Facebook นะครับ เออ ลืมบอก Facebook
อ๋อค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอทเฟซบุ๊กดอทคอม
ครับได้ อ่า search ใน YouTube ก่อนก็ได้ค่อยว่ากัน
อ่าโอเคโอเค
โอเคฝากผลงานด้วยนะครับ
แล้ววันนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
ทำมือใครจะเล่นทำมือใครจะเล่นใครจะเล่นทำงี้
ไงอ่ะ
อ่าขอช้าช้าใบก้านกิ่งอีกรอบหนึ่ง ช้าช้าเป็นไทยเลย ช้าช้า
กิ่งก้านใบชะ
ช้าช้าเป็นไทยเลย
ชะชะใบก้านกิ่ง
ชะใบ กิ่งก้านใบ
กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่ง
Shake it down with me. Let's get down, let's get down. Shake it down with me. Shake your ass, shake your move. Do you wanna get down? Wanna get down, wanna get down. Shake that ass for me. Ass, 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 ass for me. Come, come, come on, dance with me. Let's, let's, let's go to party. Yes, yes, oh, lady. Shake, shake, shake it, baby. Long more.